บทเรียนชีวิตโรมตอนที่ หกสิบหก พระเจ้าทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง ข้อพระคัมภีร์โรมบทที่ แปด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบเอ็ด การปรับโทษสองชนิด ในข่าวสารตอนนี้เราจะมาพิจารณาดูโรมบทที่ แปด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบเอ็ด ในข้อหนึ่งเปาโลกล่าวว่า เหตุฉะนั้นบัดนี้จึงไม่มีการปรับโทษแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระคริสต์เยซู เราง่ายที่จะอ่านข้อนี้แบบมักง่าย และนึกไปว่าเราเข้าใจแล้ว โดยอาจคิดว่าการปรับโทษในข้อนี้ก็เหมือนกับการปรับโทษที่ถูกกล่าวไว้ในบทที่สาม แต่การปรับโทษที่ถูกบรรยายไว้ในโรมบทที่สองถึงสามได้ถูกขจัดไปแล้วก่อนที่จะมาถึงบทที่แปดข้อหนึ่ง ดังนั้นในข้อนี้จึงเป็นการปรับโทษอีกชนิดหนึ่ง เป็นการปรับโทษที่อยู่ภายในตัวเราเอง การปรับโทษในบทที่สองถึงสามเป็นการปรับโทษที่อยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า ไม่ใช่การปรับโทษตามการรับรู้หรือจิตสำนึกที่อยู่ภายในของเรา เป็นการปรับโทษทางทัศนะภายนอก ซึ่งเป็นไปตามกฎบัญญัติของพระเจ้า ก่อนที่เราจะได้รับความรอด เราอาจไม่เคยตระหนักมาก่อนเลยว่า เราถูกปรับโทษในสายพระเนตรของพระเจ้า ตามกฎบัญญัติที่ชอบธรรมของพระองค์ แต่เมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า การปรับโทษนั้นก็ถูกขจัดไปแล้วโดยพระโลหิตแห่งการไถ่ของพระคริสต์ ฮาเลลูยา การปรับโทษนี้ได้ถูกชำระไปแล้ว โดยพระโลหิตของพระเยซู ดังนั้นเราจึงไม่มีการปรับโทษนี้อีกต่อไป เราไม่ควรสับสนระหว่างการปรับโทษที่อยู่ในบทที่สองถึงสามกับการปรับโทษที่อยู่ในบทที่แปดข้อหนึ่ง การปรับโทษในบทที่แปดข้อหนึ่งคือการปรับโทษทางทัศนะภายใน เป็นสิ่งที่อยู่ภายใน โดยเป็นไปตามการรับรู้ทางภายใน และตามมโนธรรมของคริสเตียนอย่างเรา เมื่อได้ตระหนักว่าบทที่แปดข้อหนึ่งเป็นข้อความที่ต่อจากบทที่เจ็ดทันที เราก็น่าจะเข้าใจชัดเจนแล้ว ถ้าเราอ่านบทที่เจ็ดอย่างละเอียด เราจะมองเห็นว่าบทนี้บรรยายถึงการสู้รบที่อยู่ในส่วนต่างๆของเรา เรารู้ว่ามนุษย์อย่างเราไม่ได้ประกอบไปด้วยส่วนประกอบพื้นฐานเพียงส่วนเดียว ผลจากการตกต่ำยังทำให้ส่วนต่างๆในตัวเราไม่กลมเกลียวกันอีกด้วย ในบทที่เจ็ดเปาโลผู้เขียนหนังสือโรมได้กล่าวถึงการสู้รบที่กำลังดำเนินไปท่ามกลางส่วนต่างๆในตัวเขา ส่วนหนึ่งตั้งใจจะถือรักษากฎบัญญัติของพระเจ้าอย่างครบสมบูรณ์ให้ถึงที่สุด ส่วนนี้ปรารถนาที่จะชื่นชอบในพระเจ้า เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า และทำให้พระเจ้าอิ่มหนำ ดังนั้นในบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสอง เปาโลจึงกล่าวว่า เพราะถ้าว่าตามมนุษย์ภายในแล้ว ข้าพเจ้าก็ชื่นชอบในกฎของพระเจ้า แต่เมื่อส่วนนี้ที่อยู่ในตัวเราพยายามทำดีและปฏิบัติตามกฎบัญญัติ อีกส่วนหนึ่งก็ลุกขึ้นมาสู้ และส่วนนี้ก็เอาชนะส่วนที่ชื่นชอบในกฎบัญญัติของพระเจ้าได้เสมอ ดังนั้นในข้อ ยี่สิบสาม จึงกล่าวว่า แต่ข้าพเจ้าเห็นกฎอีกกฎหนึ่งอยู่ในอวัยวะของข้าพเจ้า คอยสู้รบกับกฎแห่งความคิดของข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าถูกจับเป็นเชลยของกฎแห่งความบาป ซึ่งอยู่ในอวัยวะของข้าพเจ้า ส่วนที่ดีนั้นพ่ายแพ้อยู่ทุกครั้ง เราอาจเข้าข้างส่วนที่ดีนี้และยืนหยัดอยู่ฝ่ายนี้ ในการสู้รบกับอีกส่วนหนึ่ง แต่เราก็ประสบความพ่ายแพ้และเป็นฝ่ายปราชัยในการสู้รบเสมอ เราได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าในบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสาม เปาโลกล่าวถึงการถูกจับเป็นเชลยของกฎแห่งความบาป ซึ่งอยู่ในอวัยวะของเขา การตกเป็นเชลยเช่นนี้คือสถานการณ์ที่น่าเวทนาไม่ใช่หรือ แต่เราต้องตระหนักว่าคริสเตียนอย่างเราก็อาจถูกกฎแห่งความบาปนี้จับเป็นเชลยได้ทุกวัน ผู้ที่จับเราเป็นเชลยไม่ใช่ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ซึ่งอยู่ภายนอก แต่เป็นศัตรูที่เล็กน้อยซึ่งอยู่ภายในตัวเรา เช่นโทสะของเรา เรามักจะพูดถึงการบันดาลโทสะอยู่บ่อยๆ อันที่จริงเราเรียกว่าการถูกกฎของความบาปจับเป็นเชลยจะเที่ยงตรงกว่า ประเด็นไม่ได้อยู่ที่การบันดาลโทสะของเรา แต่อยู่ที่การเป็นเชลยอยู่ภายใต้กฎของความบาปที่อยู่ในอวัยวะของเรา ข้อ ยี่สิบสี่ กล่าวว่าข้าพเจ้าช่างเป็นคนเข็ญใจจริง ใครหนอจะช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากกายที่อยู่ฝ่ายความตายนี้ เสียงร่ำร้องนี้มีความเกี่ยวข้องกับการปรับโทษที่อยู่ในบทที่แปดข้อหนึ่ง นี่ไม่ใช่การปรับโทษทางทัศนะภายนอก ซึ่งอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า แต่เป็นการปรับโทษทางทัศนะภายใน เป็นการปรับโทษที่อยู่ภายในของเรา นอกจากนั้นการปรับโทษนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพระเจ้าด้วย แต่เป็นปัญหาสำหรับเรา มีน้อยคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าซึ่งมีประสบการณ์ต่อการปรับโทษเช่นนี้ แต่คริสเตียนแทบทุกคนที่มีการแสวงหาล้วนเคยประสบปัญหาเช่นนี้มาแล้วทั้งนั้น เมื่อท่านรักฝ่ายโลกไม่แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านย่อมไม่มีปัญหาเช่นนี้ แต่เมื่อท่านเริ่มรักองค์พระผู้เป็นเจ้า และแสวงหาพระองค์ ท่านย่อมตั้งใจโดยปกติวิสัยว่าจะปรับปรุงตัวเอง จะเป็นผู้ที่ครบสมบูรณ์และรักองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ถึงที่สุด การตัดสินใจเช่นนี้เองที่เป็นเหตุให้เกิดการสู้รบอย่างที่บรรยายไว้ในโรมบทที่เจ็ด การตั้งใจว่าจะทำดีหรือปรับปรุงตัวเองคือสิ่งที่กระตุ้นให้กฎแห่งความบาปลุกขึ้นมาในอวัยวะของเรา นี่คือสาเหตุที่ทำให้เหล่าศัตรูตัวเล็กตัวน้อย ซึ่งอยู่ภายในลุกขึ้นมาสู้รบกับเรา ในตัวเรานั้นมีศัตรูอยู่หลายอย่าง แต่ถ้าคริสเตียนคนใดไม่ได้รักองค์พระผู้เป็นเจ้ามากนัก หรือไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นที่พอพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้า ศัตรูเหล่านี้ก็จะไม่รบกวนเขาเลย ทว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตั้งใจที่จะทำดี ศัตรูเหล่านี้ก็จะผุดขึ้นมา ในข้อ ยี่สิบห้า เปาโลกล่าวต่อไปว่าขอบพระคุณพระเจ้าโดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา เช่นนี้แล้วตัวข้าพเจ้าเองจึงปรนนิบัติกฎของพระเจ้าด้วยความคิด แต่ปรนนิบัติกฎของความบาปด้วยเนื้อหนัง นี่คือบทสรุปของบทที่เจ็ด บทนี้ไม่ได้บอกกล่าวถึงหนทางที่จะถูกช่วยให้รอดจากการปรับโทษทางภายในแต่อย่างใด ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีบทที่แปด ไม่มีการปรับโทษ เปาโลเริ่มต้นบทที่แปดด้วยถ้อยคำที่กล่าวถึงการปรับโทษว่า เหตุฉะนั้นบัดนี้จึงไม่มีการปรับโทษแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระคริสต์เยซู ข้าพเจ้าขอกล่าวอีกครั้งหนึ่งว่า การปรับโทษในข้อนี้คือการปรับโทษทางภายใน ในที่นี้ผู้เขียนหนังสือโรมสามารถสรรเสริญและประกาศได้ว่าไม่มีการปรับโทษแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระคริสต์เยซูแล้ว บางคนเมื่อได้อ่านข้อนี้แล้ว ก็อาจจะกล่าวว่า ข้าพเจ้าอยู่ในพระคริสต์ก็จริง แต่ทำไมข้าพเจ้าจึงไม่มีเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะเช่นนี้ มีแต่การทอดถอนใจและครวญคราง สาเหตุก็เพราะในความเป็นจริง และในทางปฏิบัติแล้ว เราอาจจะอยู่ในบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่ ไม่ใช่บทที่แปดข้อหนึ่ง เราต้องใส่ใจต่อรูปการที่อยู่ในบทที่แปดข้อหนึ่ง ข้อนี้อยู่ในรูปปัจจุบันกาลไม่ใช่อนาคตกาล เปาโลไม่ได้กล่าวว่าในอนาคตจะไม่มีการปรับโทษ แต่กล่าวว่าบัดนี้ไม่มีการปรับโทษ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น เราควรระลึกถึงเรื่องนี้และประกาศว่าบัดนี้ไม่มีการปรับโทษ ตัวอย่างเช่น เมื่อท่านเลิกประชุมแล้วกลับมาที่บ้าน พบว่าสามีหรือภรรยาของท่านกำลังจะยกเรื่องที่เป็นปัญหาขึ้นมาคุยกับท่าน ในเวลานั้นท่านจะต้องจำไว้ว่าไม่มีการปรับโทษแล้ว ถ้าเรานำบทที่แปดข้อหนึ่งมาประกาศในท่ามกลางสถานการณ์ในแต่ละวันของเรา เราจะมองเห็นว่าพระคำของพระเจ้านั้นมีประสิทธิภาพขนาดไหน เราจำเป็นต้องประกาศพระคำของพระเจ้าต่อศัตรู ต่อพวกผีโสโครก ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน เราก็ต้องประกาศพระคำของพระเจ้า เราต้องประกาศเป็นพิเศษว่าไม่มีการปรับโทษแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระคริสต์ ซาตานจะกล่าวคำมุสาแก่เราว่าแม้เราอยู่ในพระคริสต์ เราก็ยังคงพ่ายแพ้ อย่าไปยอมรับคำมุสานี้ และอย่าได้เชื่อเป็นอันขาด แต่จงประกาศพระคำของพระเจ้า จงประกาศว่าไม่มีการปรับโทษสำหรับคนทั้งหลายที่อยู่ในพระคริสต์ พระเจ้าทรงจัดการกับความบาปอย่างไร เสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะของเปาโลในบทที่แปดข้อหนึ่งไม่ใช่เสียงที่ว่างเปล่า เขามีมูลฐาน มีพื้นฐานที่จะประกาศเช่นนั้นได้ ในข้อสองเขากล่าวว่า เพราะกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตได้ปลดปล่อยข้าพเจ้าแล้วในพระคริสต์เยซู ให้ข้าพเจ้าพ้นจากกฎของความบาปและของความตาย จากนั้นในข้อต่อไปก็กล่าวว่า ด้วยสิ่งซึ่งกฎบัญญัติทำไม่ได้ ก็เพราะเนื้อหนังทำให้อ่อนกำลัง พระเจ้าจึงทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาป และเพื่อความบาปนั้น พระองค์ก็ได้ปรับโทษความบาปในเนื้อหนังแล้ว ถ้าพิจารณาตามข้อนี้ก็จะเห็นว่า นอกจากพระเจ้าจะทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาปแล้ว พระองค์ยังทรงใช้พระบุตรมาเพื่อความบาปนั้นด้วย ความบาปในข้อสามไม่ได้หมายถึงความบาปที่ได้กระทำไป เช่นการขโมยของ การขโมยของย่อมเป็นความบาปแน่นอน แต่ไม่ใช่ความบาปที่ข้อนี้เอ่ยถึง ถ้าจะทำความเข้าใจต่อคำว่าความบาปในข้อนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูบทที่เจ็ด ถ้าดูตามบทที่เจ็ดก็จะเห็นว่า ความบาปจะต้องเป็นบุคคลผู้หนึ่ง เพราะความบาปสามารถสู้รบกับเรา ล่อลวงเรา ประหารเรา และจับเราเป็นเชลยได้ ข้อสิบเอ็ดกล่าวว่า เพราะความบาปได้โอกาสที่จะล่อลวงข้าพเจ้า โดยพระบัญญัตินั้น และยังได้ประหารข้าพเจ้าให้ตายโดยพระบัญญัตินั้น ข้อเท็จจริงที่ว่าความบาปสามารถล่อลวงและประหารได้ ย่อมบ่งชี้ว่าความบาปไม่เพียงถูกเปรียบเป็นบุคคลเท่านั้น แต่ความบาปก็คือบุคคลผู้หนึ่งจริงๆ ความบาปที่อยู่ในบทที่ ห้าถึงแปด จึงไม่ใช่แค่เรื่องราวหรือสิ่งของอย่างหนึ่ง แต่เป็นบุคคลที่มีฤทธิเดชและมีชีวิต สามารถจับเราเป็นเชลย กระทั่งประหารเราได้ ความบาปนี้ย่อมมีฤทธิเดชยิ่งกว่าเรามากอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นบุคคลที่ถูกเรียกว่าความบาปนี้เป็นใคร ความบาปที่มีชีวิตสามารถล่อลวงเรา จับเราเป็นเชลย และประหารเราได้นี้คือใคร พระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในลักษณะหรือรูปลักษณ์ของเนื้อหนังแห่งความบาปก็เพื่อความบาปนี้ กรณีนี้บ่งชี้ว่าความบาปย่อมอาศัยอยู่ในองค์ประกอบอย่างหนึ่ง และองค์ประกอบที่ว่านี้ก็คือเนื้อหนังของมนุษย์ เนื้อหนังของเราจึงเป็นที่อยู่ของความบาป ความบาปอาศัยอยู่ในเนื้อหนังของเรา นอกจากนั้นความบาปยังได้เป็นหนึ่งกับเนื้อหนังของเรา ทำให้ในด้านแก่นสารนั้น เนื้อหนังของเราก็กลายเป็นการแปรสภาพของความบาป คริสเตียนส่วนใหญ่รู้ความหมายของคำว่าการแปรสภาพ การแปรสภาพชี้ถึงการที่สิ่งหนึ่ง ซึ่งเดิมอยู่ภายนอกอีกสิ่งหนึ่ง ได้เข้าไปในสิ่งนั้น และกลายเป็นหนึ่งกับสิ่งนั้น องค์พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้า แต่วันหนึ่งพระองค์ทรงแปรสภาพมาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เช่นนี้มนุษย์จึงกลายเป็นการแปรสภาพของพระคริสต์ ในหลักการเดียวกัน ความบาปก็กลายเป็นหนึ่งกับเนื้อหนังของเรา ทำให้เนื้อหนังกลายเป็นการแปรสภาพของความบาป เราไม่สามารถระบุได้แน่นอนว่าการแปรสภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อไร แต่เราก็รู้ว่านี่เป็นข้อเท็จจริง ดังนั้นเนื้อหนังของเราจึงถูกเรียกว่าเนื้อหนังแห่งความบาป เพราะความบาปได้กลายเป็นหนึ่งกับเนื้อหนัง ตอนนี้เราต้องมองเห็นว่าในเวลาที่พระเจ้าพระบิดาทรงใช้พระเจ้าพระบุตรมาเพื่อความบาปและเพื่อจัดการกับความบาป กระทั่งลบล้างความบาปนั้น พระองค์ทรงใช้พระบุตรมาในลักษณะ หรือลักษณะที่ปรากฏของเนื้อหนังแห่งความบาปเท่านั้น ไม่ใช่ในความเที่ยงแท้ของเนื้อหนังแห่งความบาป กรณีนี้หมายความว่า พระบิดาทรงใช้พระบุตรมาในลักษณะของเนื้อหนัง ซึ่งได้กลายเป็นการแปรสภาพของความบาป ในลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาปนี้เอง ที่พระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์มา เพื่อความบาปและเพื่อจัดการกับความบาป คือเพื่อปรับโทษความบาปนั้น ถ้าจะทำความเข้าใจต่อข้อสามเราก็จำเป็นต้องระบุให้ได้ว่าประธานและภาคแสดงของประโยคในข้อนี้คืออะไร ประธานคือพระเจ้า และภาคแสดงคือปรับโทษ ข้อนี้บอกเราว่าพระเจ้าทรงปรับโทษความบาป พระองค์ทรงปรับโทษศัตรูที่ล่อลวงเรา สู้รบกับเรา ทำให้เราพ่ายแพ้ จับเราเป็นเชลยและประหารเรา พระเจ้าทรงปรับโทษความบาปนี้ที่ไหน พระองค์ทรงปรับโทษความบาปโดยอยู่ในเนื้อหนัง แบบนี้เราต้องถามอีกคำถามหนึ่ง พระเจ้าทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนังของใคร คำตอบคือ พระเจ้าทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนังของพระเยซูคริสต์ผู้ถูกใช้มาในลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาป พระเจ้าทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนังนี้เอง ถ้าดูตามโยฮันบทที่หนึ่งข้อหนึ่งและข้อสิบสี่ เราจะเห็นว่าพระคำซึ่งก็คือพระเจ้าทรงกลายเป็นเนื้อหนัง ในเนื้อหนังซึ่งเป็นการแปรสภาพของพระคำที่นิรันดร์นี้เอง ที่พระเจ้าทรงปรับโทษความบาปผ่านการตรึงกางเขน เมื่อพระเยซูผู้เป็นมนุษย์ได้ถูกตรึงตายในเนื้อหนัง นั่นคือเวลาที่พระเจ้าทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนังของพระเยซูคริสต์ผ่านการตายที่ครอบคลุมสรรพสิ่งของพระองค์ ข้อสามไม่ได้ลงท้ายด้วยเครื่องหมายมหัพภาคเพื่อจบประโยค แต่ลงท้ายด้วยเครื่องหมายจุลภาค กรณีนี้บ่งชี้ว่าข้อสี่คือเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากข้อสาม ถ้าดูตามสองข้อนี้ก็จะเห็นว่าพระเจ้าทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง เพื่อให้ข้อเรียกร้องแห่งความชอบธรรมของกฎบัญญัติจะได้สำเร็จในตัวเรา ผู้ไม่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง แต่ดำเนินตามวิญญาณ โรมเป็นหนังสือที่กล่าวถึงชีวิตคริสเตียนและชีวิตคริสตจักร โรมบทที่แปดมีความสำคัญต่อชีวิตคริสเตียนและชีวิตคริสตจักรอย่างมาก ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ที่ถูกเปิดเผยไว้ในบทนี้ เราก็ไม่มีทางที่จะดำเนินชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้อง หรือดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้องได้ ในท่ามกลางคริสเตียนนับล้านคนในวันนี้ มีเพียงน้อยคนที่มีการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่ถูกต้อง และการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่ถูกต้อง เพราะผู้ที่รู้จักเคล็ดลับสำคัญ ซึ่งอยู่ในโรมบทที่แปดนั้นมีอยู่น้อยมาก สองโลกสองขอบเขต ในจักรวาลนี้มีสองโลกสองขอบเขต คือโลกฝ่ายวิญญาณและโลกฝ่ายกายภาพ ในโลกฝ่ายวิญญาณนั้นมีผีโสโครก วิญญาณชั่ว และสิ่งชั่วร้ายมากมายที่คอยรบกวนเรา เปาโลมีการเปิดเผยเกี่ยวกับโลกฝ่ายวิญญาณ ในโกโลไซบทที่สองข้อสิบสี่ถึงสิบห้า เขาชี้ให้เห็นว่าขณะที่องค์พระเยซูเจ้าทรงถูกตรึงกางเขน พระองค์ได้ทรงถอดบรรดาผู้ปกครองและผู้มีอำนาจออกเสีย และทรงประจานพวกเขา และทรงประกาศชัยชนะต่อเขาในการฉลองชัย เหล่าผู้ที่ตรึงองค์พระเยซูเจ้าไว้ที่กางเขน ไม่รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกฝ่ายวิญญาณ ในขณะที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่บนกางเขน แต่เหล่าผีโสโครกและทูตสวรรค์ที่ชั่วร้ายนั้น ตระหนักว่าความตายขององค์พระเยซูเจ้าบนกางเขน ย่อมหมายถึงความพ่ายแพ้ของมัน ในโกโลไซบทที่สองข้อสิบห้า พระเจ้าพระบิดาได้เสด็จเข้ามาเปิดทางให้การตรึงกางเขนของพระคริสต์ไม่ถูกขัดขวางไว้ ดังนั้นเหล่าผู้ปกครองและผู้มีอำนาจจึงถูกปราบให้พ่ายแพ้ไปโดยการตายของพระคริสต์บนกางเขน กรณีนี้บ่งชี้ว่า ระหว่างที่พระคริสต์ทรงถูกตรึงกางเขน พระองค์ก็ได้สู้รบกับผู้มีฤทธิ์อำนาจที่ชั่วร้ายไปด้วย ผู้มีฤทธิ์อำนาจที่ชั่วร้ายไม่อาจมีชัยชนะต่อพระคริสต์บนกางเขนได้ หลังจากที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตายแล้ว พระองค์ก็ถูกฝัง ในแง่หนึ่งพวกทูตสวรรค์ที่ชั่วร้ายย่อมดีใจที่พระคริสต์ถูกฝัง เมื่อพระองค์จะเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย ศัตรูของพระเจ้าก็พยายามที่จะขัดขวางพระองค์ไว้อีกครั้งหนึ่ง ผู้มีฤทธิ์อำนาจที่ชั่วร้ายได้พยายามอย่างสุดกำลัง เพื่อจะเหนี่ยวรั้งและกักขังพระองค์ไว้ในความตาย แต่ในกิจการบทที่สองข้อยี่สิบสี่กล่าวว่า ความตายย่อมไม่อาจกักขังพระองค์ไว้ได้ พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย และได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ขณะที่พระองค์เสด็จสู่สวรรค์ พระองค์ยังทรงถอดเหล่าผู้มีฤทธิ์อำนาจที่ชั่วร้าย และจับพวกมันเป็นเชลยด้วย ข้าพเจ้าเอ่ยถึงเรื่องนี้โดยมีจุดประสงค์เพื่อชี้ให้เห็นว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนไม่เพียงมีความเกี่ยวข้องกับโลกฝ่ายกายภาพเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับโลกฝ่ายวิญญาณด้วย ในชีวิตคริสเตียนนั้นปัญหาสำคัญของเราไม่ได้อยู่ที่โลกฝ่ายกายภาพ แต่อยู่ที่โลกฝ่ายวิญญาณ อันที่จริงแม้แต่ความบาปก็ไม่ใช่เรื่องทางกายภาพ ตรงกันข้ามความบาปนั้นอยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณ และดำรงอยู่ในขอบเขตฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นถ้าเราอยากมีชัยชนะต่อความบาป เราก็จำเป็นต้องมีฤทธิเดชฝ่ายวิญญาณ มีกำลังฝ่ายวิญญาณ กำลังสมองซึ่งจริงๆแล้วมีความเกี่ยวข้องกับโลกฝ่ายกายภาพนั้นไม่อาจปลดปล่อยเราให้พ้นจากฤทธิเดชแห่งความบาปได้ ความบาปนั้นอยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณ มีแต่ฤทธิเดชฝ่ายวิญญาณเท่านั้นที่จะมีชัยชนะต่อความบาปได้ ในเรื่องฤทธิเดชฝ่ายวิญญาณนี้ โรมบทที่แปดเป็นบทที่สำคัญมาก ดำเนินชีวิตตามวิญญาณ ในโรมบทที่แปดข้อสี่ เปาโลกล่าวถึงโลกฝ่ายกายภาพและโลกฝ่ายวิญญาณ เขากล่าวว่า เราไม่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง แต่ดำเนินตามวิญญาณ สำนวนตามเนื้อหนังชี้ถึงขอบเขตฝ่ายกายภาพ แต่สำนวนตามวิญญาณชี้ถึงโลกฝ่ายวิญญาณ ชีวิตคริสเตียนนั้นซับซ้อน ในด้านหนึ่งเรามีส่วนที่เป็นฝ่ายกายภาพที่มีความเกี่ยวข้องกับโลกฝ่ายกายภาพ และในอีกด้านหนึ่งเราก็มีส่วนที่เป็นฝ่ายวิญญาณ วิญญาณของเราซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับโลกฝ่ายวิญญาณ เราต้องมองเห็นว่าการดำเนินชีวิตคริสเตียนมีความเกี่ยวข้องกับทั้งสองโลก และทั้งสองโลกนี้ก็ดำรงอยู่ภายในเรา เรามีเนื้อหนัง และเรายังมีวิญญาณด้วย เราต้องใคร่ครวญว่าเรามีชีวิตเป็นอยู่ในเนื้อหนัง คือในโลกฝ่ายกายภาพ หรือในวิญญาณ ซึ่งก็คือในโลกฝ่ายวิญญาณกันแน่ เราดำเนินตามเนื้อหนัง หรือดำเนินตามวิญญาณ ในบทที่แปดข้อสามเรามองเห็นว่าพระเจ้าทรงทำเรื่องยิ่งใหญ่เกี่ยวกับความบาป พระเจ้าทรงจัดการกับปัญหาแห่งความบาป ด้วยการปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง โดยการกลายเป็นเนื้อหนังแห่งพระบุตรของพระเจ้า ข้อสามครอบคลุมทั้งการกลายเป็นเนื้อหนังและการตรึงกางเขน พระเจ้าทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาในลักษณะของเนื้อหนังแห่งความบาป เรื่องนี้ชี้ถึงการกลายเป็นเนื้อหนังของพระคริสต์ จากนั้นพระเจ้าก็ทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการตรึงกางเขนของพระองค์ พระเจ้าทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง เพื่อให้ข้อเรียกร้องที่ชอบธรรมแห่งกฎบัญญัติจะได้สำเร็จในตัวเรา ให้สังเกตว่าในข้อสี่ เปาโลใช้คำว่าสำเร็จ ไม่ใช่ถูกถือปฏิบัติ ถ้าเขากล่าวว่าถือปฏิบัติแทนที่จะเป็นสำเร็จ ข้อนี้คงหมายความว่าเราต้องถือกฎบัญญัติ แต่ในที่นี้เปาโลไม่ได้กล่าวถึงการถือกฎบัญญัติ แต่กล่าวถึงการทำให้ข้อเรียกร้องที่ชอบธรรมของกฎบัญญัติสำเร็จในคนเหล่านั้นที่ดำเนินชีวิตตามวิญญาณ กรณีนี้หมายความว่าข้อเรียกร้องแห่งกฎบัญญัติไม่ได้สำเร็จในคนเหล่านั้นที่ถือปฏิบัติตามกฎบัญญัติ แต่สำเร็จในคนเหล่านั้นที่ดำเนินชีวิตตามวิญญาณ โรมบทที่แปดเป็นบทที่ลึกซึ้ง ล้ำลึก และประสบการณ์ได้จริง ถ้ายังมีประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณไม่มากพอ เราก็ไม่สามารถเข้าใจถึงบทนี้ได้ ในข้อสามถึงข้อสี่ พระเจ้าทรงใช้พระบุตรที่ทรงกลายเป็นเนื้อหนังมาเพื่อความบาป จากนั้นพระเจ้าก็ทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง โดยการตายแห่งพระบุตรของพระองค์บนกางเขน พระองค์ทรงปรับโทษความบาปโดยมีพระประสงค์เพื่อให้ข้อเรียกร้องที่ชอบธรรมแห่งกฎบัญญัติของพระเจ้าจะได้สำเร็จในตัวเรา ไม่ใช่โดยความพยายามในการถือปฏิบัติตามกฎบัญญัติของเรา แต่โดยการที่เราดำเนินชีวิตตามวิญญาณ ดังนั้นเราจึงไม่ใช่ผู้ถือปฏิบัติตามกฎบัญญัติ แต่เป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตตามวิญญาณ จบตอนที่ หกสิบหก พระเจ้าทรงปรับโทษความบาปในเนื้อหนัง จากหนังสือบทเรียนชีวิตโรม โดยวิทเนส ลี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจสั่งซื้อหนังสือ หรือต้องการมีส่วนมอบถวายเพื่อการแปลและจัดพิมพ์ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ หก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หรือ ไลน์ at Gospel Bookroom